กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าขอบคุณจากใจจริงนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แอดมินก็พูดผิดพูดถูกนะคะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ สนับสนุนแต่แนวทางรัฐบาลนะคะ พี่น้องจ๋า เรามาสรุปนะคะ แนวทางรัฐบาลนะคะ ฮานอยสูตรวัดใจนะคะ พี่น้องจ๋าซึ่งแอดมินก็ให้เด่นไปที่2กับ9นะคะ แนวทางเข้านะคะนอยพิเศษนะคะ นอยพิเศษ16นะคะ16 16หลุดไปนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วน63นะคะ63ก็หลุดไปนะคะล่างมาตัววิ่ง3นะคะ ส่วนน้อยปกติบนนะคะเข้านะคะเข้าตัวที่ชอบด้วยเห็นไหมคะติ๊กปากกาว่าชอบถ้าไม่เชื่อแอดมินไปย้อนดูคลิปเก่าแอดมินได้นะคะไม่ว่ากันนะคะ ส่วนล่างนะคะนอยปกติล่าง75นะคะหลุดไปนะคะมาตัววิ่งนะคะ7แล้วก็5นะคะพี่น้องสวยงามในตารางบางทีนี่แหละแอดมินถึงพูดบางทีในตารางเขาก็เข้ามาตรงๆนะคะพี่น้องถ้าใครจับคู่เป็นนะคะ ส่วนนอย VIP 1นะคะก็หลุดไปนะคะ ส่วนล่าง58ก็หลุดไปนะคะพี่น้องจ๋าสรุปเข้ามา1นอยนะคะนอยปกตินะคะ99บนนะคะ ส่วน7557นะคะมาในตารางนะคะพี่น้อง มา1คู่นะคะกับตาราง1คู่นะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมวันนี้กันเลยจ้า วันที่21เอาไปหมดแล้วปากกาพี่น้อง หมดแล้วโควิดออกจากบ้านไม่ได้เลยพี่น้องล็อกดาวน์21 เดือน 6 ปี 64นะคะ แนวทางฮานอย สูตรนะคะ สูตรวัดใจนะคะ เข้ามาแล้ว 29 งวดซ้อนนะคะ วันนี้แอดมินก็ให้เด่นไปที่ 2 กับ 5 เด่น วิ่งนะคะ เรามาตีตารางกำลังวันกันนะคะ 9 9 4 7 6 นะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะ เรามาเจาะ 2 กันนะคะ ก็จะมี 2 0 2 1 2 2 2 3 2 6 2 9 นะคะ ส่วนเด่น 5 ก็จะมี 5 0 5 1 5 2 5 4 5 5 แล้วก็ 59 นะคะ ตัวที่ชอบก็จะมี 2 2 2 9 2 3 นะคะ ส่วนเด่น 5 ก็จะมี 5 4 5 9 นะคะ ตัวที่ชอบ แอดมินขอทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ เด่น 2 ก็จะมี 2 0 2 1 2 2 2 3 2 6 2 9 ตัวที่ชอบก็จะมี 2 2 2 3 2 9 นะคะ ส่วนเด่น 5 ก็จะมี 5 0 5 1 5 2 5 4 5 5 5 9 นะคะ ตัวที่ชอบก็จะมี 5 4 5 9 นะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนออกไปก็ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ใครถูกก็คอมเมนต์ใต้คลิปให้แอดมินรับทราบด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า สนับสนุนแต่แนวทางรัฐบาลนะคะพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า